สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวโพดครับ เกี่ยวข้าวโพดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับปีนี้ เห็นนายหน้าประกาศหารถเยอะ แล้วก็รถก็ไม่ค่อยมีพื้นที่ลง สำหรับผมก็เอาง่ายๆ ว่า ถ้า เหมือนมุมมองเหมือนคนอื่นน่ะ นายหน้าบอกมีงานในมือประมาณ 1,000 ไร่ขึ้น 1,000 ไร่ขึ้น จะย้ายไปเลย บางทีอะถึงวันอะ มันบ่ได้ดอก <laughs> เดี๋ยว เอาง่ายๆ ว่า ถ้าที่มันดี ที่มันดีจริงนะ แล้วทำไมรถคันเดิมเขาไม่มา มันมีหนึ่งสาเหตุหนึ่ง บางคนบอกว่าขายรถ ก็สาเหตุหนึ่ง แต่ถ้าคนมีรถ เอาง่ายๆ ว่า สมมุติว่าผมเคยไปเกี่ยวหมู่บ้านนั้น แล้วงานมันดี นายหน้าดี เขาก็จะหาทีมงานในสังกัดเขาไปลงแทน ก็คือนายหน้าแทบไม่ต้องหาเลย ไม่ต้องมาประกาศหาในเฟซบุ๊กเลย อีกอย่าง เดี๋ยวนี้ก็จะมีนายหน้าใหม่ร้อนวิชา แบบไหน ก็คือว่า ปีนี้สมมุติผมเป็นนายหน้า ผมเอารถมาเกี่ยวสองคันสามคัน แล้วผมจ้างเด็กดูรถวันละ 300 วันละ 300 วันละ 300 500 ไปพาเขาไปลงแปลงนาคนนั้นคนนี้ แล้วปีต่อไปนายหน้า ไอ้เด็กรับรถนั่นแหละ ก็จะดีลเองครับ ดีลเองกับรถเกี่ยวคันนั้น หรือว่าจะหารถคันใหม่มา จะหารถคันใหม่มา แล้วก็จะมาแข่งกับนายหน้าเก่า มันก็จะประมาณนี้ แข่งกันไปแข่งกันมา ไม่มีงาน นายหน้าก็จะไปตีราคา ไปตีราคาลง แต่อย่าลืมว่านายหน้าไม่ลงนะครับ ค่าเกี่ยว นายหน้าก็ยืนราคาเดิม 50 เหมือนเดิม ส่วนเรื่องข้าวน้ำยังไงก็สำหรับที่ผมเจอนะ ส่วนมากเจ้าของนาจะเลี้ยงครับ ถ้าเช้านาใครเขาก็เลี้ยงนาคนนั้น เขาก็จะเลี้ยง ก็จะประมาณเนี้ย อีกอย่างมุมมองผม ผมขี้เกียจนับหนึ่งใหม่อะ นับหนึ่งใหม่คืออะไรครับ อย่างมีคนโทรมาหาเยอะครับ ให้ไปเกี่ยว มาเกี่ยวกับผมไหม มาอยู่กับผม ผมถามว่าเกี่ยวเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ค่าเกี่ยว บางทีก็พื้นที่ 600 600 650 500 550 ยังไม่หัก ยังไม่หักก็มี ค่านายหน้ายังไม่หักก็มีนะครับ ก็มีเหมือนกัน ผมก็เลยขี้เกียจไป ผมว่าพี่แล้วผมจะไปทำไม <laughs> บ้านพี่เกี่ยวแค่ 600 หักก็เหลือ 550 บ้านผม 650 ไม่ได้หักอะไร แค่นี้ก็เกี่ยวไม่ทันแล้ว ในมุมมองผมนะ ผมไม่ไป ผมไม่อยากไป ผมไม่อยากนับหนึ่งใหม่ ขี้เกียจนับหนึ่งด้วย ประเด็นก็คือว่าถ้างานดีๆอะนายหน้าดีๆ มันมีที่มันมีเจ้าประจำเขาอยู่แล้ว เขาไม่ยอมทิ้งหรอกครับ เขาไม่ยอมทิ้งหรอก นายหน้าดีๆ พื้นที่น่าเกี่ยวที่ดีๆ อย่างเกี่ยวข้าวโพดก็เหมือนกันครับ ถ้าเขาเจอที่ดีๆนายหน้าดีๆ เขาก็จะไม่เปลี่ยน เขาก็จะไม่เปลี่ยน เขาจะมาอยู่คนเดิมคนเดิมครับ แต่ถ้าเขาอาจจะเจอที่ดีกว่า ราคาดีกว่า แพงกว่า เขาก็อาจจะไป มันก็มีหลายแบบ หนึ่งมันจะมีนายหน้าร้อนวิชา นายหน้าบ้าพลัง <laughs> อย่างผมก็เจอมาทั้งแบบ นายหน้าเข้าข้างรถเกี่ยวกับนายหน้าเข้าข้างเจ้าของนาครับ บางคนก็กลัวครับ อยากได้งานแอบไปลดไร่เอง ผมไปเคยเจอนะแบบ วัดได้18ทำไมเขาบอกว่า16เอาไปมาเขายอมเฉลย ก็นายหน้าบอกว่าลดให้2ไร่ เขาเลยยอมให้เกี่ยวบอกแต่ไม่ถามรถเกี่ยวสักคำ อันนั้นก็อีกประเด็นครับ ก็ มันก็เป็นประเด็นเป็นเรื่องเล่าเป็นชีวิตจริงครับ ตอนนี้ก็เถ้าแก่ใหม่ก็เยอะ บางคนก็อยากลองอยากมีครับ เราไม่ได้ปิดกั้นว่าดีหรือไม่ดี เราแค่เล่าประสบการณ์สู่ฟังครับ มันน่าอยู่น่าเกี่ยวไหม อย่างข้าวโพดก็ ต้องบอกตรงๆว่าหนักอะไรครับ มันจุกจิกครับ <laughs> มันจุกจิก เดี๋ยวเหยียบหิน ปีนเขา มันไม่เหมือนนาครับ นามันจะเสมอ มันจะมีน้ำล้างแท็กล้างล้อ ไอ้นี่ทั้งปีนหิน ทั้งน้ำหนักเต็มอุ้มนี่3 ตัน 5อย่างถ้าเกี่ยวข้าวก็2 ตัน 2ไม่เกิน2 ตัน 5อย่างเงี้ยเต็มอุ้ม แล้วเกี่ยวข้าวมันจะ วิ่งในน้ำ ช่วงล่างมันจะไม่ร้อนไม่เปลืองเลี้ยวง่าย นี่ก็เล่าสู่ฟังครับ ส่วนราคาค่าเกี่ยว บางคนก็เหมือนเถ้าแก่ใหม่เนาะ เกี่ยวแบบ กลัวแบบ ย่านไม่ได้เกี่ยว ปีนี้น้ำมันแพงกว่าเดิม3 บาทต่อลิตร แต่ค่าเกี่ยวถูกกว่าเดิม ผมถามว่าเอ้า ทำไมค่าเกี่ยวถูก ยังงงเหมือนกันนะกลัวไม่ได้งาน ค่าเกี่ยวถูกอะไร เกี่ยวถ้าเขายืน เขาลมมาเกี่ยวแล้วเอาเรทตรงนั้นอะมาเป็นมาตรฐานในการเกี่ยวก็มีเหมือนกันครับ พวกรถใหม่ รถใหม่ก็เหมือนกัน กลัวไม่มีงาน ผมถามว่า <laughs> ในมุมมองกลับกันน่ะ จังหวะที่งานมันเร่งอ่ะ ทำไมต้องไปลดราคาตีราคากัน ในเมื่อรถมันก็มีเท่าเดิม มันไม่มีบ้านอื่นเข้าอย่างเงี้ย ทำไมไม่ยืนมาตรฐานราคาเดิม อีกอย่าง เจ้าของนาเขาก็ไม่รู้ว่าปีนี้ได้หรือเปล่านะไร่ละพันไร่ละพันปีที่แล้วไร่ละพัน ไร่ละ800ปีที่แล้วน่ะ ชาวนาได้เงินกินเปล่า50,000เต็มเต็ม ทั้งที่นาเท่าไหร่20ไร่ขึ้นไปเหรอ20ไร่50,000แต่จะเสียค่าเกี่ยวอยู่ประมาณ12,000ไม่เกิน15,000รวมบรรทุก แล้วก็โยเยงอแง บอกว่าไม่คุ้ม เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้ถ้าเกิดเขาไม่ช่วยไร่ละพัน จะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้าวก็ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่ดีไม่ดีถึงวันเกี่ยวอีก 2-3 วันนี่10 บาท มันก็จะประมาณนี้ ผมไปเจอแม้กระทั่งนายหน้า ถามว่านายหน้า50เลี้ยงข้าว3 คาบ บางพื้นที่ก็เลี้ยง3 คาบนะเจ้าของนา แต่นายหน้าบางคนที่เขาเป็นมวย พรุ่งนี้ไปเกี่ยวของใครเจ้าเตรียมกับข้าวเช้าไว้เด้อพรุ่งนี้เที่ยงตอนนี้เที่ยงจงใคร หาข้าวไว้รถเกี่ยวเด้อซึ่งเจ้าของนาเขาเต็มใจอยู่แล้วเขาเต็มใจเกี่ยว ซึ่งนายหน้าไม่ต้องควักสักบาทก็ได้ ค่ำนี้เกี่ยวอยู่ของใครก็เตรียมกับข้าวมา อันนี้ก็คือเทคนิคนายหน้าดี คุณจะเสียเงินหรือไม่เสียไม่รู้ คุณจะเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้ แต่ว่าขออย่าให้รถเกี่ยวอด อันนี้ก็คือนายหน้าอีกประเภทหนึ่ง แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ผมเจอนะ หักค่าน้ำหักค่าไฟหักค่าที่พัก ผมบอกตามตรงผมไม่เคยเจอหรอกอย่างนี้ ถ้าจะหักทุกอย่างก็ จะเป็นเหรอ <laughs> เขามากินมานอน มาหักค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักเขา ผมว่า บางทีบ่นหักเสียค่าข้าว บางคนก็ กูรับอย่างเดียวงานกูรับอย่างเดียวนามึงจะอยู่ใกล้อยู่ไกลบิ่งเล็กบิ่งใหญ่ไม่รู้ กูรับ ตามคิว แบบนั้นก็มีครับก็เล่าสู่ฟังครับ มันมีอีกเยอะสำหรับรถเกี่ยว คนเล่นก็ บางคนก็ ชอบของถูกแต่อยากได้ของดี บางทีคุณซื้อรถคุณก็ต้องดูด้วยนะว่า เขาทำทุกอย่างเขาต้องมีกำไรทำแล้วขาดทุนไม่มีใครทำครับ เหมือนบางคนก็โทรมาฟ้องผมเยอะนะรถเกี่ยวอูนั้นอูนี้เสียบ่อยเสียจุกจิกไอ้นั่นไอ้นี่ไม่ได้ไม่ดี คุณต้องเห็นใจด้วยต้องดูตัวคุณด้วยคุณชอบของถูก คุณชอบของถูกแต่คุณจะเอาดีๆเท่ากับมาตรฐานเขามันก็น่าเห็นใจเจ้าของอู่ทำแล้วเขาทำไม่เหลือเขาจะทำทำไมครับ รถเกี่ยวหนึ่งคันมันเกี่ยวข้าวได้เหมือนกันแต่ คุณภาพมันไม่เหมือนกัน บางทีจะไปโทษเจ้าของอู่หรือไปประจานเขามันก็ไม่ใช่นะไอ้นั่นหลุดไอ้นี่หลุดไปประจานเขา รถราคานี่เอาอะไรมากมายบางทีมันก็ถูกของเขานะถูกของเจ้าของอู่นะเอาอะไรมากมาย ชอบของถูกขอนู่นขอนี่แถมนู่นแถมนี่ พอเอามาลงเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ มันก็ มีประเด็น <laughs> เจ้าของอู่ ทำจุดนั้นจุดนี้แล้วรถเกี่ยวไม่ได้ก็มีประเด็นเหมือนกัน มันก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายบางทีเขาซื้อรถคุณไปแล้ว แล้วรถเขาเกี่ยวข้าวไม่ได้เขาทำงานไม่ได้เพราะเขาโวยวายทุกคนน่ะถ้ารถเสียเขาอารมณ์เสียหมดทุกคนแหละ บางทีสิ่งที่ไม่ควรเสียก็เสีย เจ้าของอู่ก็มีอีกประเภทหนึ่ง กลัวตัวเองเสียหน้าแต่ลูกค้าเสียเงินไปแล้วเกี่ยวข้าวไม่ได้ทำงานไม่ได้ เขาเสียความรู้สึกมากกว่า นี่ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายครับ เราก็อย่าเห็นแก่ของถูกมาก เจ้าของอู่ก็เหมือนกัน <laughs> ก็ take care ดูแลลูกค้า บางคนเขาไปทำแล้วไม่จบไม่ผ่าน พอเขาเกี่ยวหาเงินไม่ได้นั่นแหละ มันต้องน่าสงสารเขา จังหวะหาเงินอ่ะ 1 ปีมีแค่ 15 วันอ่ะ แล้วเขาหาเงินที่ไหนไปส่งงวด ถ้ารถเขาทำงานไม่ได้ มันก็มีหลายอย่างครับ บางทีเจ้าของรถก็เหมือนกัน อยากได้ของถูกแต่ดี ไม่งั้นผมไม่ซื้อมันแพงหรอกครับ ผมไม่ซื้อหรอกคันละ2 ล้าน 5 2 ล้าน 4 2 ล้าน 3นี่ ผมซื้อคันละล้านกว่าบาท บางทีก็ดูด้วยครับเนาะ อันนี้เว้าสู่ฟัง บ่ได้ออกสื่อไปทั้งสิ้น นี่แหละ บางทีเรื่องจริงบางเรื่องหลายเรื่องเลย แทนที่เราจะได้แชร์สู่กันฟัง เฮ้ย มึงวิจารณ์เขา มึงติเขา ทำไมไม่มองว่าติเพื่อก่อ <laughs> บางทีเราติตรงนั้นน่ะ คนเป็นเจ้าของอู่ก็เอาไปปรับปรุง เอาไปแก้ไข เอาเป็นแนวทาง เป็นแนวทางในการคิดแก้ไขเนาะ ในทางกลับกัน บางทีเจ้าของรถก็เห็นแก่ของถูก ไม่งั้นมันก็ไม่มีของเกรด A เกรด B หรอก ถูกไหม รถป้ายแดงบางทีมันก็มีปัญหาครับ มันก็อาจจะมีจุดนั้นจุดนี้ แต่หลายอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการ support ดูแล การดูแลหลังการขาย การ take care ของเจ้าของอู่ แล้วก็การใช้งานของคนขับ บางคนก็กินตะบี้ตะบันกินเกี่ยวไม่สน มีครับ มีหลายอย่าง อันนี้ก็เว้าสู่ฟังครับเนาะ เดี๋ยวเว้าหลายใหญ่ห่างครับ สวัสดีครับ